อ่ะ อันนี้ เห็นไหมครับ หน้าตา <laughs> คอชิน่า ครับที่ทำตำราที่ดูทุกวันนั่นแหละลง ยูทูบ ก้อนนี้แหละ ผมก็ใช้เจ้ากล้อง อันนี้แหละถ่ายทอดลงไปนะกับสภาพไปล้อมหน้าถนน กับในร้าน รกๆนะครับ กับงานที่ส่งมาจาก เพื่อนๆช่าง แทบทั่วประเทศนะครับ ก็คือถ้าทำ เครื่องพวกนี้เสร็จสักเครื่องนึงถ้าเป็นก็เหมือนซ่อมได้สิบเครื่องครับเพราะเครื่องเราจะใช้เวลา เยอะ นะ อ่ะ อันนี้นะครับ เป็นงานแก้เขาสั่งบอกว่าติดโปรเทคนะ อ่ะมีเสียงสิบล้อวิ่งด้วยครับ เสียงสิบล้อไหมครับที่บ้านมีรถพ่วงวิ่งผ่านด้วยนะ มีรถกระบะ นะครับ อ่า เยอะค่อนข้างจะเยอะ อ่ามีมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ อืม มันเยี่ยมจริงๆเลยครับ อ่ะอันนี้มาดูอาการกัน เขาบอกแจ้งบอกว่าโปรเทคแต่เนี่ยตรวจเช็คแล้วก็ ลูกคลื่นมันออกมาแล้วนะครับแต่ดูว่ามันยังไม่สวยเท่าไหร่ นะครับพอลองกลับลองโยกลองดู อ่า เดี๋ยวลดกล้องลงมาสักหน่อยเพื่อจะได้เห็นมุม กว้างๆกว้างๆนะฮะ อืม ลองบิดแกนนะฮะบิดแกนแล้วความถี่มันหายนะเครื่องก็โปรเทคด้วยสีแดงขึ้นอ่ะ นะครับ แป๊บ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 แดง นะครับ ก็ต้องรื้อแล้วก็มาพันใหม่แล้วก็ส่งงาน นะครับ เจ้าแกนเนี่ยมันมีหลายชนิดนะครับเดี๋ยวผม หาก่อนไม่รู้ว่า เอาไปไว้ ไหนบ้าง คัตเตอร์หายไม่รู้ใครขโมยไปไหน เดี๋ยวก่อนนะ เออ ก็เดี๋ยวมาดูตอนผมพันแกนเข้าไปใหม่เลยแล้วกันเนาะ แกนนี้มันแกะไม่ออกคัตเตอร์มันหายนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูทอดต่อไป อ่ะ ตอนนี้นะแกะออกมาแล้วก็มาดู เจ้าแกนเนี่ย เนี่ย รอย ไม่ไหม้อยู่ครับซึ่งก็จะมาช็อตกับขดลวด ในนี้ครับ บริเวณ ที่ติดอยู่ตรงนี้ครับรอยถลอกเลยช็อต นะครับ จะเห็นอยู่ด้านด้าน ในนี้นะครับ แกนี่ ต้องใช้เครื่องมือวัดเอานะฮะถึงจะได้รู้ นะ ไปฟังเสียงรถแล้วกันนะฮะ เพราะถ้าทางเงียบๆมันก็ ต้องเป็นเมคงานขึ้นมาครับนี่มันงานไม่ได้ตั้นมาเป็นงานจริงๆอ่ะ กดไป โอ้สัตว์ไป เท่าไหร่นะครับ <laughs> ร้อยกว่า ขนาดช็อตตอบไปละปกติอยู่เจ็ดสิบแปดสิบเท่านั้นแล้วครับ ปกติละ อ่ะ เดี๋ยวก็พันใหม่ฮะ แล้วก็ใส่ลงไปก็ใช้ได้ เดี๋ยวมาดูตอนพันนะครับ โอ้ ตอนนี้แกนก็ได้ใส่ไปแล้วนะฮะ ความถี่ก็ ออกมาปกติหมดแล้วนะ อ่ะ ลองเสียงก็ ใช้ได้มาแล้วนะตอนนี้นะไม่มีอะไรนะแกนเสียงเดียว นะครับ บ้านกล้องไม่ดีก็ใช้แบบนี้ดูเอา อ่ะเป็นอันจบเนาะ ตัวนี้ นะครับเดี๋ยวจะดูไปอันอื่นต่อ